สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอนสีต๋อยฮาฟนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมบอนสีที่ผมเอาไว้อยู่ในกระโจมตะกร้าของผมนะครับ คืออ่า ตัวนี้ผมเอาตะกร้าที่ผมเอฟบอลมานะครับ เอามาใช้ประโยชน์นะครับ เอ่อ วันนี้มาดูกันนะครับว่าบอลในตะกร้าที่ผมใส่ไว้เป็นบอลอะไรนะครับ อ่า อันนี้ผมซื้อมาตั้งแต่ใบใบเดียวเล็กๆนะครับ เสร็จแล้วก็นำมาใส่ตะกร้ากระโจมมาไว้สองเดือนครับไม่ได้เจอหน้ากันเลย วันนี้จะมาแกะดูดูพร้อมๆกันกับเพื่อนๆเลยนะครับ ว่าพัฒนาการเขาจะเป็นยังไงบ้างอ่า เป็นบอนสีอสงไขยนั่นเองครับ โอ้โห เพื่อนๆ ไม่ได้เจอกันสองเดือนครับ โอ้โห เจริญเติบโตดีมากเลยครับ โอ้ มีอะไรติดมาด้วย โอ้ องครักษ์พิทักษ์บอล <laughs> ไม่ใช่แล้วครับ อ่า น่าจะเป็นพืชอะไรสักอย่างนี่นะครับ ที่ติดมากับดินนะครับก็เดี๋ยวถอนออกเลยครับ โอ้ สวยมากครับเพื่อนๆ โอ้ ออกใบเยอะมากครับ ใบเริ่มใหญ่แล้วครับ แล้วก็เริ่มกัดสีแล้วครับ เนี่ยครับ โอ้ เริ่มกัดสีแล้วครับ ใบนี้ก็กัดสีเหมือนกันครับ นับใบที่เพิ่มมาได้นี่เจ็ดใบเลยนะครับ จากเดิมใบเล็กๆ แค่ใบเดียวนะครับ อยู่ในถุงอบ เนี่ยครับ ได้มาใบแค่นี้ครับ ใบเดียว สองเดือนเท่านั้นเองนะครับ โอ้ ใบเพิ่มมาเจ็ดใบ โอ้ อยู่ในถุงอบนี่เจริญเติบโตได้ดีมากเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเอฟบอลมาแล้วได้ตะกร้ามาเยอะๆ ไม่รู้จะทำอะไรก็เอามาทำเป็นตะกร้ากระโจมเลี้ยงบอนสีก็ได้นะครับ จะทำให้ต้นบอนสีโตไวดีมากครับ วันนี้บอนสีต๋อยฮาฟก็ไม่มีอะไรมากนะครับ พามาชมบอนเล็กเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้กับบอนสีต๋อยฮาฟไปด้วยนะครับ วันนี้บอนสีต๋อยฮาฟขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ